สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Vlog นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด ครับ วันนี้ผมจองร้าน Omakase ไว้นะครับ เป็นร้านมิชลินนะครับหนึ่งดาว โอ้โห จองยากมาก จองไว้ประมาณหลายเดือนแล้ว เกือบลืม ผมจองไว้เป็นคอร์ส standard นะครับ สี่พัน บวกบวก ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านเรียบร้อย ก็จองไว้ตอนห้าโมงครับ เดี๋ยวตอนเข้าไปอาจจะ ใช้เสียงได้ ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าทางพนักงานเขาแจ้งผมมาแล้วว่า อาจจะต้องพูดเบาๆหน่อย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเข้าเลยดีกว่า ดูทางเข้าเล็กๆ feel เหมือนที่ญี่ปุ่นมากครับ นี่นี่ครับ ดูป้าย <laughs> นี่ ใครเห็นป้ายไหม Masato ไทยแลนด์ ร้านนี้มิชลินหนึ่งดาวนะครับ คิดว่าจะเป็นร้าน Omakase top top ต้นต้นเบอร์ต้นของประเทศไทยเลยนะครับ เข้ามาแล้ว ว้าว ดูบรรยากาศครับ ฟึบ ใช่ครับ ว้าว ขอบคุณครับ อันนี้ผมจองไว้นานมากครับ หลายเดือนแล้วเกือบลืม ผมจองไว้เป็นคอร์ส standard นะครับ ไม่ชัวร์ว่ามีกี่เมนูให้ผมทานนะ แต่ว่าคอร์สนี้ สี่พัน บาทครับ One Michelin star เชฟเริ่ม เริ่มเตรียมวัตถุดิบแล้วครับ เมนูแรกครับ ปลาชิมาอาจิ โชยุ สดมาก มีสองชิ้นนะครับ ชิมาอาจิครับ ว้าว แล้วก็มี ตะกั่วครับมีหัวไชเท้าดอง เป็นเครื่องเคียงครับ อืม ตะกั่วยังอร่อย เนื้อปลาชิมาจิสดแน่นเด้งซอสโชยุนี่ เค็มกลมกล่อมแบบกำลังดีมัน พอดีมากๆครับ เข้ากับวาซาบิสดแล้วก็ดอกไม้ที่เชฟเขาใส่มา
ใช่โอ้ยนี่ถามถามก็สิถาม
มาแล้วเหรอ เดินแบบว่าเพิ่งเห็นไอจีอ้าวคนเขียน
โอ้พี่
พูดถึงใคร
อืม
อ๋อเหรอ
じゅう店舗はすごいね。大したもんだね。
เนี่ยโฆษณาให้หน่อยสิ
はい、これあん肝ね。どうぞ。スターシーズン、これわさびつけてください。
เมนูต่อมาครับอันนี้อังกิโมะ ตับปลา เชฟให้กินกับวาซาบิครับ ดูแบบนุ่มมากครับ โอ้โหนุ่ม เหมือนเต้าหู้ อร่อยมากครับ เนียนนุ่มสุดๆ โอ้
ไม่จะมีเรื่องกับแค่ไหมนะเราก็กินที่ร้านทุกวันเนาะ
はい、柚子ね。うん、ネギ柚子。
เดี๋ยวบล็อกฟัง
はい、これ食えね。Uh, put the uh, Japanese like a starch, kuzu, kuzu starch, and then deep fry first. After that, uh, dashi, sake, soy sauce, uh, あんですね、あんかけ。で、ネギと柚子。
เมนูนี้เหมือนเป็น ปลาเก๋า ต้มกับสาเกครับ แล้วก็น้ำซุปเขามีความเหนียวเหนียวนิดนึงนะมาหนึ่งชิ้นครับ เนื้อปลานี่แบบ รู้เลยว่าสดมากมันมี texture เด้งๆหน่อยครับ มีความเปรี้ยวๆแล้วก็หอมส้มยูสุครับ มันดีจริงๆอันนี้ อันนี้เป็น องุ่นครับ ชายมัสคัสจากนากาโนะครับ อันนี้ทานก่อนที่จะเข้าซูชิครับ เขาให้มาล้างปากนะครับ หวานหวานกรอบ
はい、エビね。
อร่อยจริง สุดๆเลย
はい、破るよ。
วันนี้อยากไป
มีคนนอนด้วยป่ะ
มีเหรอ พี่พีอ่ะ
อืม
ถามก่อน ได้ได้ได้ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวคุยกันเออเออจ้าจ้า จ้า
อ้ำเลยอร่อยจังอ่ะ อ้ำเลยคำเดียว เนี่ยถามพี่เปีย
พี่ไปคุยกับพี่มีคนนอนด้วยไหมครับ
どうぞ。So I recommend uh, fingers, no soy sauce, um, chopstick.
Thank you.
はい、どうぞ。スミイカね。どうぞ。
ซูชิคำแรกครับ ของผมซูมิอิกะครับ เป็นปลาหมึก โอ้ นุ่มหวาน ข้าวแบบ โอ้โหข้าว texture ดีมาก อร่อยมากครับ โคตรดี
ไปหัวหิน ไปคืนเดียว
これね、カワハギっていう魚ですね。カワハギ。えー、毎日川崎。ไม่ใช่カワハギ。
คาวาฮากิเอ่อคำต่อมาของผมเป็นคาวาฮากิครับปลาหน้าวัว แล้วก็ ซอสนี่เขาบอกว่าทำมาจาก ตับ ตับของ ปลาคาวาฮากิเองครับ
เรื่องที่เรื่องที่แม่เล่ากับเรื่องที่คนดูแลเราคนละเรื่องกันเลยนะ
ข้าว อร่อย ปลาเนื้อนุ่ม ซอสกลมกล่อมออกหวานนิดๆโอ้โหแล้ว texture ข้าวที่นี่ดีมากเลยครับ มีความร่วนๆเป็นเม็ดๆ แล้วก็ รสชาติออกเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ ออกออกเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีความเค็มตามมาทีหลังครับ นี่แหละ Michelin star เขา ต้องอย่างนี้ครับ ของแท้จากญี่ปุ่น
これね、イワシ、the type of sardine.
Thank you. ปลาอิวาชิครับ หรือว่าปลาซาดีนนั่นเอง นุ่มละลาย ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ ชอบข้าวที่นี่มาก แล้วก็เขามีอันนี้มีขิงดองมาให้ครับ เครื่องเคียง มีขิงดองเพิ่มขึ้นมาตอนแรกเป็นหัวไชเท้าอย่างเดียว อร่อย
เอ๊ะไม่งงทุกวันเนี่ย จนคนหลอกแล้วเหมือนกันว่า
เวลาซื้อชาแนลพัดมามันไม่ดีอย่างนี้
ย่าง
แต่ถ้าเรากรอบเลย แต่
จับแบบร้อน
ของ ยู เอส อร่อยถ้าถ้าผ่านมันมันจะมีความกรอบกะสุดท้ายสั่งขวดอร่อยกว่า มันจะกรอบเลยกรอบ ไม่รอดสุดท้ายต้องเปิดขวด
อื้อหือ
はい、キンキね、どうぞ。北海道。
Sushi คำต่อไปเป็นกินกิครับ จากฮอกไกโดเชฟเขาไปย่างบนถ่านก่อนนะ อืมปลามีความอุ่นๆนะครับ หอมนุ่มละลาย อร่อยแบบอร่อยโหดครับ คำนี้โหดมาก
青森、八戸、whole tuna one hundred sixty-seven kilo. Aging so far around ten days. Age for ten. 赤身。
อันนี้เป็นอากามิครับ ว้าว เชฟบอกว่าเอามาจากเมืองอาโอโมริแล้วก็เอจไว้สิบวันครับ โอ้ยดูข้าวดิ texture ข้าวดีมาก
Zero waste.
ตาย คำนี้แบบตายได้เลยครับ ปลาแบบนุ่มมาก รสชาติเข้มข้น นุ่ม ข้าวแบบมาช่วยชูรสชาติของอากามิออกมาได้ดีมากครับ
これはトロ。
มาแล้วครับ ซูชิ รายการต่อมา ว้าว ปลา Tuna ครับ โอโทโร่ เป็นส่วนท้องครับ
Especially now, so many Japanese clients here in Bangkok. I, I, I think it's a hundred thousand something. So, the checkup doctor,
โอ้โห
そう、総合じゃん。
ละลาย แล้วก็ปลาที่เขาใช้นี่เป็นปลาธรรมชาติจากอาโอโมริครับ เป็นปลาที่ติดท็อปอันดับที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ปลา Tuna ที่มาจากอาโอโมริ ดีสุดๆ Hotate ย่างครับ หอยเชลล์ว้าว หวาน หวานหอม สโมก อื้อหือหอยเชลล์แบบสดมากครับ มี texture เด้งๆ อร่อยครับ
もしあの、この、今度光り物が嫌いだったらチェンジするから。
ซูชิคำต่อมาเป็นปลาโคฮาดะครับ
ก็ต้องก็ต้องแบ่งแบ่งเออแบ่ง
อื้อหือเป็นปลาดองนะครับ แต่ว่าดีมาก ไม่คาวเลย นุ่ม มีความเปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยอีกแล้ว ดีมากนะครับ
เขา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 ยังไม่ตัดสินเลยว่าเป็นเป็นสินทรัพย์ร่วมกันหรือเปล่า
ในปาร์ตี้เปิดมาปาขยะก็เปิดมาสนุก
ผู้พิพากษาแม่งบอกศาลศาลคิดว่าแบบศาล
ก็มันมั่วมาก
เชื่อว่า
これ白エビ。
เป็นสินทรัพย์ร่วมกัน
คนแบบมั่วซั่วจริงอันนั้นเฉพาะไอ้โซนหน้าโซน
ซูชิคำต่อมา อันนี้เป็นชิโรเอบิครับ กุ้งขาว สวยงามมาก อื้อหือ texture ข้าวดีมากเลยครับที่นี่
ว่าไม่ควรใช้ในทนายคนนี้
これを寝かして。
フレッシュすぎると味がなくて硬いから。とてもしっとり滑らかで。でも、still moisture。
โอ้ หวานละลายข้าวอร่อย หอมยูสุ มีความเค็มอ่อนๆ เชฟน่าจะใส่เกลือลงไปด้วยครับ
オークション、オークション、あの、マグロ屋さんが
อร่อยมาก เหมือนคำเมื่อสักครู่จะไม่มีซอสโชยุนะครับเหมือนเชฟเขาจะใช้เกลือแล้วก็ผิวส้มยูสุแค่นั้นเลย
オークションに買って、それを納め屋さん
อร่อยมาก <laughs> ที่สุดเลยอะ กุ้งหวานครับ กุ้งขาว ชิโรเอบิ อันนี้เป็นซุปมิโซะครับ หอม
คดีอาญาจ่าสิ
น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะครับ ถึงซุปละ
อันนี้ เติบโต
สดชื่นกลมกล่อม
ซีซั่นอะไรนะ
เมื่อสักครู่เชฟเขาเอา Uni มาโชว์ผมด้วย เหมือนจะให้ทานซุปก่อนแล้วค่อยไปทาน Uni ทีหลังนะครับ
これは紫 Uni。
สามถึงเก้า
Thank you.
おい。
อืม มูราสกินะ ไข่หอยเม่นพันมูราสกิครับ อันนี้จะลอนจะใหญ่ โอ้ยล้นล้นเยอะมาก อืม ครีมมี่เข้มข้นหวานไม่มีกลิ่นคาว สาหร่ายกรอบ ข้าวอร่อย ซอสโชยุแบบ ทุกสิ่งทุกอย่าง perfect
これね、穴子。
อ๋อ
Sea eel。
Thank you.
おい。
Sushi รายการต่อมาอันนี้ของผมเป็นอานาโกะครับ ปลาไหลทะเล อื้อหือผมชอบ texture ข้าวของที่นี่มากๆเลย มันเรียงเม็ดกันสวยงามมากครับ โอ้โห ดูดิ ปลาไหล แค่จับมาก็รู้แล้วว่านุ่มละลายแน่นอนครับ นุ่มละลาย โอ้โห ซอสที่เชฟเขาใส่มาเนี่ยมีความหวานๆนิดนึง ซึ่งแบบ มันไม่ ซอสมันไม่ไปกลบ รสชาติของปลาไหลครับ มันแบบ pairing กันออกมาได้ดีมากเลย โหดจริงครับ นี่แหละของแท้ครับ Michelin star มันต้องแบบนี้ครับ และ texture ข้าวที่นี่คือเขาแบบเรียงเม็ดสวยงาม ร่วนอร่อย อุณหภูมิเหมาะพอดีมาก
มีอะไรอยู่แบบใส่ มันเที่ยวอะแบบประมาณมันเที่ยว
ยังยังไม่เคยเจอ ไม่ได้ขวดที่มันเป็นขวดแบบ
เกมกับนักดนตรี
ที่มันเป็นแบบ
ทอง
ทอง
แต่ที่ไม่มีเปล่า
อันนั้นหวาน
ช่วย slow down นิดนึง
ตั้งใจมาเป็นเราแข็งแรงนะอยู่นั่นอยู่
วันน้องเหลือใครคะ นอนใจเร็ว
はい、どうぞ。 Thank you. チョップトロペタタクアン。まいちゃんマモ。
บอลก็ไม่ไปนอนกลางนะ
ก็คือนอนเอาแล้วตรงกลางพี่ก็นอนได้นี่
อันนี้เป็นปลา Tuna สับแล้วก็เชฟใส่ด้านบนนี่คือตะกั่วงครับ ก็คือเครื่องเคียงที่เราทานระหว่างคอร์ส Sushi นี่แหละ มาเป็นแบบเหมือน roll hand roll โอนิกิริยังไงสักอย่าง
ใช่
แต่ยิปเป้แพงกว่านะ
แต่พี่ว่ามันคล้ายๆมันไม่ได้ร้อง
อร่อยมากครับ สาหร่ายแบบกรอบข้าว คือข้าวที่นี่ดีสุดๆครับ ปลาก็แบบอืมนุ่มอร่อยมาก
ไข่เจียวไข่เจียว
จะไปจะไปเข้าคอร์สจะไปเข้าคอร์สในนั่นน่ะที่มันเข้าตู้เย็นน่ะไปไหมตู้เย็นไปไหมคือไปนอนเฉยๆที่มันเข้าไป
อุ้ย
ชอบออกกำลังกายชอบแบบว่ามีคลาสหนึ่งชั่วโมง
ว่าตัวนี้จะไม่มีแป้งนะคะค่ะก็จะมีกุ้ง มีไข่ มีน้ำตาล แล้วก็มีมันยามาอิโมะค่ะ ที่เป็นมันเสือของญี่ปุ่นก็คือจะนำส่วนผสมทุกอย่างอะค่ะมารวมกัน ตอนแรกก็คือจะเอากุ้งมาสับแล้วก็บดให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็มาผสมให้เข้ากัน แล้วก็ไปเทใส่กระทะเพื่อที่จะเอาไปย่างนะคะ ของเราเวลาย่างก็คือจะใช้เออใช้แก๊สอะค่ะเปิดไฟอ่อนๆในการย่างจะไม่ได้เข้าเตาอบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเข้าเตาอบอะค่ะตัวเนื้อเค้กอะค่ะมันจะแห้ง มันจะไม่แบบฉ่ำแบบนี้ค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะกลับด้านทุก สามสิบ นาทีนะคะจนกว่าจะสุกเท่ากันทุกด้านรวมเวลาทั้งหมดในการทำประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ
เมนูไข่หวานครับเชฟเขาบอกว่าใช้เวลาในการทำประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็ในนี้มีส่วนผสมของกุ้งด้วยนะครับ texture มันฉ่ำจริงๆครับ เขาใช้วิธีการใส่กระทะแล้วก็เอาไปย่างบนเตาแก๊สไฟอ่อนๆนะครับ จะกลับด้านทุกๆ ทุกๆ สามสิบ นาที โอ้ เนียนฉ่ำ อันนี้เป็นของหวานครับเป็นเหมือนแครกเกอร์แล้วก็ด้านในนี่คือไอศครีมไอศครีมอะไรสักอย่าง หนึ่งคำครับ เป็นไอศครีมชาเขียวเข้มข้นครับ อร่อยมาก อันนี้เป็นรายการสุดท้ายครับ เต้าหู้แล้วก็ซอสนี่เห็นพนักงานเขาบอกว่าเป็นซอสทำจากน้ำตาลทรายแดงแล้วก็โรยด้วยผงถั่วครับเป็นเต้าหู้นะ แต่ว่าเขาทำเป็นแบบลักษณะของหวานครับ อืม จบแบบอย่างดี perfect เมื่อสักครู่นี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับเต้าหู้ทานเสร็จเรียบร้อยครับ Sushi Masato โอ้โห เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับอร่อยมากคือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาโดนครับที่นี่โอ้โหและเชฟนี่เขาเป็นทั้งเชฟแล้วก็เจ้าของร้านเองเลยนะครับ โคตรสุดยอดอ่ะแบบซูชิทุกคำนี่แบบนั่งดูเพลินเป็นศิลปะมากๆยิ่งทานยิ่งอร่อยแบบแต่ผมไม่ชัวร์ว่าผมทานไปทั้งหมดกี่คอร์สนะครับแต่ว่าราคาของผมเนี่ย สี่พัน บวกบวกแล้วก็ต้องมีการมัดจำมาก่อน สองพัน บาทครับจองไว้หลายเดือนมากๆแบบโอ้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับผมคิดว่าเป็น ร้านซูชิโอมากาเสะที่ดีที่สุดร้านหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ Sushi Masato อร่อยมาก โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ